มาแล้วค่ะ พัด พัดหัวโต
โอ้โห
โอ้
มาพร้อมกับของ มาพร้อมกับของติดไม้ติดมือเลยนะคะ
เอาก็จีได้น้ำมู อยากได้
คุณแม่มาแล้ว คุณแม่มาแล้ว
ขอด้วย ขอด้วยคน อ่า
อันนี้คือ
คนหลายแห้งพี่น้อง
อันนี้คือบอกกันไว้ในกลุ่มใช่ไหมคะว่าจะทำอ่าป๊อปอัพน้องเพชรน้องพลอย
พี่กิงอยากได้ เยอะ คนเยอะมาก
มาแจก
เยอะมาก
นี่
<laughs> โอ้ยเขาแจกแล้ว
มีกี่อันคะเยอะไหมคะ
โอ้ยแล้วคนเยอะมาก
หรือว่าสองแถวมันจะยาวไปไหมคะ
ตอนนี้เราเข้าแถวอยู่ค่ะ เรารอเอาพัดหัวโตเราอยากได้
โอเค ใครขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ย ขอบคุณค่ะ ได้แล้วฮะข้อสอง ไม่ไง <laughs> ก็อยากได้หัวโต ขอบคุณค่ะ ได้แล้วมาแล้ว
อีเวนต์
ได้แล้ว <laughs> ไป เราฝ่าคนเข้าไปแบบว่า คนเยอะมาก โคตรแปดล้าน <laughs> คนหลายแห้งพี่น้อง คนเยอะมากเซ็นทรัลขอนแก่น
เดี๋ยวหลังจากที่ทีมงานของทางคุณแอนแจก
ร้านแตก <laughs> อู
ป้ายชูน้องเพชรน้องพลอยเสร็จ
้